ในรัฐสภาเนี่ยตอนนี้เขามีการตั้งจุดตรวจเข้มเลยนะคะ หลังจากที่ท่านสวก็คือนายอภิชาติโตดิลกเวชเนี่ยนะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะได้เข้าสู่กระบวนการในการรักษาแล้วก็ตาม ที่รัฐสภานั้นผู้สื่อข่าวบอกว่าก่อนการประชุมวุฒิสภาเนี่ยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักบริการทางการแพทย์ของวุฒิสภาตั้งจุดตรวจ เอ ที เค ให้กับสมาชิกนะคะสว เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาบริเวณอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา ซึ่งเป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็มีรายงานนะคะบอกว่าสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งท่านเนี่ยตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า คือนายอภิชาติโตดิลกเวชสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งขณะนี้เข้ารับการรักษาตัวแล้ว เบื้องต้นก็พบว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงวันที่ หก เจ็ด แปด กันยายน นายอภิชาติได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมวุฒิสภา และในวันที่ สิบ กันยายนนะคะ เข้าประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมโหวตวาระที่ สาม ด้วย นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาติดเชื้อใหม่ สอง รายด้วยกัน โดยรับแจ้งผลติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อ สิบ กันยายนเช่นกันนะคะ ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจึงได้ให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดกักตัวและสังเกตอาการพร้อมกับพ่นยาฆ่าเชื้อที่บริเวณห้องทำงานต่อไปค่ะ
มีข่าวแจ้งนิดนึงเนี่ยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีความเสี่ยงนะครับสำหรับกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงนะครับรวมถึงสตรีมีครรภ์อายุครรภ์สิบสอง
อืม ค่ะ
สัปดาห์ขึ้นไปและก็บุคคลที่ไปมีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดบุคคลอื่นเดี๋ยว สิบหก กันยายนนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มเปิดให้รับชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค
อืม
กันแล้วครับตอนนี้เตรียมโทรศัพท์มือถือกันให้แม่นมั่นนะครับแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังคือหลายคนโหลดเอาไว้แล้วล่ะเพราะว่าต้องใช้ผ่านโครงการมาตรการของรัฐต่างๆทั้งคนละครึ่งแล้วก็อะไรต่างๆก่อนหน้านี้ไปเนี่ย
ค่ะ อืม
สิบหก กันยายนนี้แอปเป๋าตังจะเปิดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะครับสามารถเข้าไปแจ้งความจำนงรับ Antigen Test Kit ฟรีนะครับเพื่อไปตรวจโควิดด้วยตัวท่านเองภายใต้คำแนะนำนะครับนี่แหละครับก็เข้าไปในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังนะครับไปแจ้งความจำนงในนั้นได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการนัดหมายให้ไปรับตามสถานที่ที่มีการกระจายชุด Antigen Test Kit ไปอาจจะเป็นร้านขายยาใกล้บ้านท่านหรือว่าคลินิกใกล้บ้านท่านเนี่ยนะครับซึ่งจะมีเภสัชกรนะครับหรือว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ให้คำแนะนำในการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค อย่างใกล้ชิดด้วยอ่ะไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสตรวจเข้าถึงกันมากขึ้นแล้วเนี่ยยอดจะขึ้นหรือเปล่านะ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็ดีถ้าตรวจเชิงรุกแล้วเนี่ยเจอเยอะเราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ของโรคได้ดีขึ้นนะครับพี่จิตรครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ เอ่อ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกไง บอกว่าให้เราเข้าถึง เอ ที เค กันให้มากขึ้นใช่ไหมคะหมายถึงว่า
ใช่
เอ่อ พยายามตรวจมากขึ้น แต่นั่นก็ต้องหมายความว่าก็ต้องมีนะคะ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ ดังนั้นต้องผ่านแอปเป๋าตังถูกไหมคะ
ใช่ฮะ
อ่า นะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีกันแทบจะทุกโทรศัพท์ทั้งทุกสมาร์ทโฟน <laughs> ทุกแท็บเล็ตกันแล้วนะคะ
ใช่หรือว่าถ้าหากจะติดตามตรวจสอบเนี่ยนะครับว่าที่ไหนมีชุดสำหรับการแจกได้เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับดูในเว็บไซต์นะครับของสปสช.หรือว่า
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรณีที่ท่านไม่สามารถจะใช้แอปพลิเคชันได้อย่างสะดวกเนี่ยนะครับเข้าแอปไม่ได้มีปัญหาในการโหลดหรือว่าอะไรต่างๆท่านก็สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์นี้แล้วก็ไปที่ร้านในการจัดกระจายชุดตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ได้เลยแล้วก็ไปประเมินความเสี่ยง
อืมใช่ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ขอชุดตรวจที่นั่นได้เลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะดีจัง
นะครับ
นี่ประหยัดตังค์ไปได้เยอะนะ
ใช่ไหมฮะ
สำหรับคนที่เขาอาจจะต้องทำงานหรือต้องเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง
อืม
ถ้าหากว่าตอนนู้นเนี่ยมันยังประมาณ สามร้อย สามร้อย ลองคิดดูสิ ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ แล้วก็ต้องมาตรวจ
อืม
เอ่อ โควิดอีก ต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ทุกวันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่ารายรับเนี่ยน้อยลงแต่รายจ่ายต้องเพิ่มขึ้น เพราะต้องซื้อเจลแอลกอฮอล์
ฮะ
ต้องซื้อโน่นซื้อนั่นซื้อนี่อะไรทั้งหลายในยามที่จำเป็นนะคะ
ครับ แล้วใช้ชุดตรวจมันยัง สามร้อย สี่ร้อย อยู่นี่ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันแล้วต้องตรวจประจำแทบจะทุกสัปดาห์กัน
อืมค่ะ
สี่ห้าวันตรวจทีแบบนี้เนี่ยนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยถ้าท่านไปรับปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะให้ท่านมาสองชุดเลยไปตรวจครั้งแรกกับครั้งที่สองห่างกันห้าวัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อดี
จะได้เฝ้าติดตามแล้วก็สังเกตนะครับว่าตนเองนั้นติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้ออย่างไรถ้ามีผลเป็นบวกท่านก็จะได้ไปตรวจแบบ
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มเติมหรือว่าถ้ามีผลเป็นลบท่านก็ยังต้องกักตัวต่อนะครับถ้าท่านมีความเสี่ยงครับ